SHERBET พาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่อูและน้องเฌอเบ็ทอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพ่อเอ็ม
อยู่ดิ
แม่อู มีภารกิจด้วยนะคะ มีภารกิจให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทตามหาของสิ่งหนึ่งแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเราไป
เขาจะหาได้เหรอ
survey ก่อนนะพ่อเอ็มว่ามันมีอะไรที่เราจะให้เขาซื้อ
อ๋อ ให้เขารอข้างนอกใช่ไหม
ให้เขารอข้างนอก
โอเคโอเค
โอเคค่ะ รอก่อนนะคะ หรือว่าให้เขาไปด้วยแต่ว่าเราแค่ไปแอบมองและแอบคุยกัน โอเคไหม
โอเคแล้วไม่รู้จะหาอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวแม่อูบอกเองไปเข้าไปเลย
เฌอเบ็ทใหญ่มาก
ไปพ่อเอ็มเราไปดูของดีกว่าของใช้ก็ได้นะพ่อเอ็ม
แม่อูดูไปก่อนเลย แม่อูอยากได้อะไรแม่อูก็
ได้
แล้วเราก็บอกว่าให้เป็น
ใช่เดี๋ยวแม่อุจะให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ ตามหาของสิ่งหนึ่งที่แม่อุอยากได้นะเดี๋ยวแม่อุ survey ดูก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง
Okay.
อันนี้ก็น่าสนใจนะ เอาไปล้างจานได้นะ นี่นะคะ แม่อุก็หาเจอแล้ว แม่อุอยากได้ฟองน้ำมหัศจรรย์ชิ้นนี้นะ ราคา60 บาทนะคะ แม่อุจะให้เขา งบ60 บาท แล้วก็มาซื้อเจ้าของของสิ่งนี้นะ เดี๋ยวแม่อุจะบอกเขาแนวทางว่าเป็นสีแดงเอาไว้ขัดหม้อขัดไหอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูเขาก่อนดีกว่าว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะคะ แม่อุได้แล้ว
ได้ยัง
แม่อุได้แล้ว
พ่อเอ็มต้องช่วยลูกด้วยไหมหรือไม่ต้อง
ให้พ่อเอ็มช่วยดีกว่า
เฮ้ยทุกคนสนใจหน่อยสิ
ให้พ่อเอ็มช่วยด้วยดีกว่า
หาอะไรอะหาอะไร
ภารกิจนะคะ
ภารกิจฟังภารกิจดีๆ
ฟังภารกิจนะ
ภารกิจดีๆเอา
เป็นของใช้ในครัว
ใช้ในครัว
แล้วก็สีแดง
สีแดงเฮ้ยสีแดงจำไว้สีแดงนะ
สีแดง
สีแดง
แล้วก็มีลูกตา
มีตุ๊กตาด้วย
มีคิ้ว
มีคิ้วอีก
มีแค่นั้นแหละ หน้าซองนะพ่อเอ็มหน้าซอง
มันของใช้หรือตุ๊กตาเนาะเราไปเดินหากันสีแดงนะมีตา
สีแดงนะ 60 บาทนะพ่อเอ็ม
แยกกันไปอะมัน
60 บาทนะ
6 บาทแยกกันไปไหม
ไม่ต้องแยกหรอกพ่อเอ็มเพราะว่ามันอยู่แค่จุดเดียว
อ๋อช่วยกันหา
เป็นของใช้ในครัวเรือนนะคะ
ช่วยกันหา
มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ออมเล็ตตรงนั้นไม่มีหรอกค่ะ
นี่ไงสีแดงเอาไปใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อเอ็ม
นี่เอาเลยเจอแล้ว
มีหูมีตา มีจมูกไหม
ไหนอันนี้ไงอันนี้ตา
มีหูมีตา มีปาก มีอะไรเปล่า
นี่ไงปาก
ไม่ใช่พ่อเอ็ม
สีแดงเหรอ
มาดูกันนะว่าพ่อเอ็มกับออมเล็ตจะหาเจอไหม
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ ใช่หรือเปล่าเฮ้ยโอ้ย ทำไมมันเลยเจอง่ายจังอะชัวร์เลย มันคืออะไรอ่ะ
60 บาทนะ มันคือ60 บาทนะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ60 บาทเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เอา มันต้องเล็กกระทัดรัดด้วย
อ๋อ อันนี้เล็กกระทัดรัด ใช่ไหม
ใช่แล้วทำไมหาไวจังเลยอ่ะ
โอ้ ไปหามาอีกอันหนึ่งไปอันนี้ได้แล้วหนึ่งอย่างไปเอาที่มันยากๆมา
โอ้ แม่อูก็นึกไม่ออกนะว่าจะเอาอะไร แม่อูว่าซื้อไอ้เจ้าป๊อกกี้นี่ดีกว่า นี่นะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ นี่นะ60 บาทเหมือนกันจะคุ้มไหมเนาะ ภารกิจต่อไปนะคะพ่อเอ็มภารกิจต่อไปนะ
ครับ อะไรครับ
มันเป็น
เป็นอะไรฟัง
พลาสติก
พลาสติกอีกแล้ว
ใสๆ
ใสๆอีกแล้ว
ใสๆนะแล้วก็ทำอย่างนี้กำแล้วก็แบแล้วก็กำกำแบ
อยากกินไข่พะโล้โปเอา
ไม่ใช่ มันเป็นอย่างเงี้ยพ่อเอ็มมันเป็นอย่างเงี้ย
พลาสติกกำแล้วแบกำแบ
เออ
มีสีไหม
สีขาวใสเลย
สีขาวใสไปหาเร็ว
มันทำกำแล้วก็แบกำแล้วก็แบ
ใช่ ไปหากันเร็ว
ไปหาก่อนเร็วลูก ตอนนี้นะคะพ่อเอ็มกับ ออมเล็ตแล้วก็ส่วนพ่อเอ็มกับเฌอเบ็ทจะอยู่ด้วยกันนะไม่ใช่
มือกำแบ
มันเป็นพลาสติกพ่อเอ็มเฌอเบ็ทมันเป็นพลาสติกนะ
เอาเหรอ ไม่ใช่หาต่อ
ออมเล็ตนะแม่อุบอกว่าให้ตามพ่อเอ็มมาเขาไม่เชื่อใจพ่อเอ็มอ่ะ
เขาเดินไปผิดทางแล้วแน่นอน
เขาเดินไปผิดทางแน่นอนเพราะแม่อุไม่ได้ไปทางนั้นใช่ไหม
โอเคใช่
เฌอเบ็ทรู้ไหมว่า แม่อุอยากได้อะไร
อยากได้อะไรไม่รู้กำแล้วก็แบ
มันเป็นพลาสติกนะพ่อเอ็ม
พลาสติกกำแล้วก็แบ
กำกำ
กำ
แบ
กำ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 แบ
เป็นพลาสติกนะพ่อเอ็ม
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ใช่
เจ๊จะเป็นเหรอ
ไม่ใช่
กัมมี่แบ
อันนี้ gummy bear ออมเล็ตหาได้ไหม ออมเล็ตช่วยพ่อเอ็มหน่อยนะภารกิจนี้นะ
กินน่ะ
ไม่ได้ค่ะต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะคะ แม่อูเชื่อว่าไม่มีใครหาเจอแน่เลยเพราะว่าแม่อู ใบ้ได้น้อยมากนะ
กำแล้วก็แบเป็นพลาสติกใสๆไม่มีสีเลยเหรอ
ไม่มีสี
กำแล้วก็แบ
เฮ้ยมันมีกระเป๋า
มันเป็นกระเป๋าค่ะเธอ
ว่าแล้วมันมีเวลากำ
เฌอเบ็ทคิดว่าเฌอเบ็ทจะหาเจอไหมคะ
กำแล้วก็แบ
แล้วกับแบเอ้ยคล้ายๆแบบนี้นะ
แล้วก็กำกำฮัลโหล
ได้อยู่นะพ่อเอ็ม
ฮัลโหลอ่ะ
ไม่ใช่
คล้ายๆอันนี้เหรอ
ใช่ใช่ประมาณนี้แต่มันไม่ใช่รองเท้า
เป็นของใช้ใช่ไหม
มันเป็นของใช้พลาสติกนะ
พลาสติกกำแล้วก็แบเดินเราเดินมาพอสมควร
เขาบอกให้ไปสอบถามได้นะเขาบอกว่าหาอะไรไม่เจอไปสอบถามเขา ลองไปถามพี่เขาไหมว่าเราอยากเจอสิ่งของแบบเนี้ย
นี่ไง
ไปถามพี่เขาไหม
ก็แบ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ลองถามเขาไหม
ไม่เอา
พ่อเอ็ม เขาไม่กล้าถามนะเพราะมันตลกนะคะ
อยู่ถูกบ้างไหมเนี่ยเริ่มเครียดแล้วยัง
ก็ถูกนะแต่เลยมาแล้ว
เฮ้ย เลยมาแล้ว
อ่ะบายถามพี่เขาไหมล่ะ
แม่เหมียว
เฌอเบ็ทไปถามพี่เขาไหม
อะไรที่เป็นพลาสติกใสๆแล้วก็กำเบได้
เออ
ไม่
ถามเขาไหมไปถามเขาไหมเอ็ม
ที่อะไรมันเป็นพลาสติกใสๆนะ แล้วก็แบบกำแบกำแบได้
อะไรเนี่ยมา
พี่เขาจะตอบได้ไหม
พี่พนักงานเขายังไม่รู้เลยใสๆกำแล้วแบมันคืออะไรอ่ะ
ไปหามา พี่เขาก็ยังไม่รู้นะเอาเลยรู้ไหมว่าอะไร
ออกกำลังกายมืออ่ะ
คล้ายแบบนี้นะคล้ายๆแต่มันเป็นของใช้นะพ่อเอ็ม
โอเคหลบให้เขาเดิน
เป็นของใช้ มันเป็นของใช้
เมจะแม่คุณหมาเหรอ
ไม่รู้สิเป็นของใช้อ่ะลองไปดู
เมจะแม่
เอารู้แล้วรู้แล้วป๊อกกี้
อ๋อ
นี่ไง นี่นะกำแบเออว่ะกำแบจริงด้วย
แต่มันเป็นสีใสนะพ่อเอ็ม
สีใสเหรอไอ้สีใสอยู่ไหน นี่ไงเออชอบสีอะไร
สีใสค่ะสีใสใสแบบ
แต่
พลาสติกอะพ่อเอ็ม
ถูกแล้วถูกแล้วกำนะกำแบถูกแล้วป๊อกกี้ฉีดน้ำลูกเราหานี่ไง เอาแบบนี้ แล้วจะไปทำอะไรอ่ะ
แม่อูไม่ได้เอาทรงนี้นะ
เอ้า
พ่อเอ็มคิดว่าแม่อูจะเอาทรงไหน
อันนี้
แบบ
ถูกได้ไง
ตรงนี้ใช่ไหม
คิดว่าอันนี้จริงๆเหรอ
จริงถูกไหม
ถูกต้องทำไมเก่งจัง้เลยอะ
เย อ่ะใช่ไหมถือไว้
ทำไมเก่งจังเลยรู้ได้ไงอะ
มาเลย
แบกำแบ
ฮะ
ก็มันเดินสะดุดตรงนี้กำแบแล้วก็นึกเอ้ยใช่กำแบ
ใช่ไหมทำบ่อยอะดิเราอะ
ไม่เรากำอุ้ย
เฌอเบ็ท
ได้รางวัลแล้วเราไปดู
ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะ
เราไปหาของรางวัลให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทดีกว่า
ได้
ไปทุกคน
ไป
อยากได้อะไร60 บาทไปดูเลย เฌอเบ็ทออมเล็ตน่าซื้อนะเนี่ย
อ่ะแม่ออมเล็ต
ออมเล็ต
เท่าไหร่พ่อเอ็ม
ออมเล็ตมาดูนี่ออมเล็ตนี่ ออมเล็ตเดือนหนึ่งมี31วันสมมติวันที่1ออมเล็ตใส่ไป20 20 20แล้วพอครบเดือนออมเล็ตก็เก็บทั้งหมดไปฝากธนาคาร
ใช่ สนใจไหม
ไม่เอามานี่
โอ้
อ่ะ
พูดแทบตาย
พูดตั้งนาน
เอาเนี้ยแม่อูเนี่ยจะได้นอนเนี่ย
อันนี้ของหมาลูก
ของหมาลูกของหมา
ของหมา
นี่หมาตัวนี้เหรอ
เฮ้ยหยิบแมวเดี๋ยวแมวเขาแตกลูก
เฮ้ยเดี๋ยวแมวแตกลูกออกมาเร็ว ไม่ได้
แม่อย่าเดียวแม่ตัว
พ่อเอ็มเฌอเบ็ทไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
คือแม่
ไม่มีใครเอารางวัลละ
ไม่ค่ะไม่เอาค่ะลูก
ไม่มีใครเอารางวัลแล้ว
ไม่มีใครเอารางวัลนะให้เวลากี่นาทีดีพ่อเอ็ม ไปแล้วนะออมเล็ตได้แล้วนะพ่อเอ็ม
พ่อเอ็มก็ได้แล้ว แมวพ่อเอ็มได้แล้วนะเล่นด้วย
ไม่เกี่ยว <laughs> ได้ยังเอาเร็ว ไม่เอาอ่ะขนมอีกแล้วเหรอลูก
เอาไม่ใช่ขนม
ให้กินลูกอมดีกว่าเอาลูกอม
ไม่มีลูกอม
ไม่เกิน5 บาท
พ่อเอ็มได้แล้วรางวัล
พ่อเอ็มจ่ายตังค์เองนะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเคียวโฮดิ
เอาอะไรพ่อเอ็ม
เคียวโฮน่ากิน
เคียวโฮเหรอ
เนี่ยกัมมี่เคียวโฮเนี่ยโอ้ยน่ากินอ่ะ
เท่าไหร่รู้เปล่าพ่อเอ็ม
ไหนเท่าไหร่ขอดูหน่อย
ไม่ใช่เกียวมันเป็นอย่างนี้
60 บาท
60 บาท
มีแอปเปิลกับองุ่นรวมกันไงน่ากินนะเนี่ย
ใช่ไหมเอาอะไรลูก เอาอะไรออมเล็ตไปกินเคฟดีกว่าลูก อันนี้นะคะออมเล็ตก็ตกลงจะเอามาม่า ทำไมอ่ะชอบกินมาม่ากันไม่ใช่เหรอ
เอาไหม
ไม่เอาหนูจะเอาอันนี้
เอาอะไร
เอาอันนี้เอาอันนี้
ไม่หมดเวลาแล้วไม่ได้ค่ะลูกไม่ได้เดี๋ยวกินเคฟกันนะโอเคภารกิจของแม่อูนะคะที่ให้พ่อเอ็มและก็น้องเฌอเบ็ทแล้วก็น้องออมเล็ตนะคะไปหาของนะคะสองชิ้นนะออมเล็ตประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นพ่อเอ็มส่วนเฌอเบ็ทไม่ได้อะไรเลยอ่ะพ่อเอ็ม
นี่กัมเบ
ไม่ใช่พ่อเอ็ม เฌอเบ็ทสรุปแล้วเฌอเบ็ทไม่ได้หาของไม่ได้นะแม่อูไม่ให้เฌอเบ็ทกินเคฟนะ
โอเคพ่อเอ็มได้
โอเคนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อเคฟกินนะ โอเค
นี่ไม่ต้องทิ้งขยะ
มีคนไม่ได้กินมีคนไม่ได้กิน
ไม่ได้กินไปแล้วหนีก็ออมเฌอเบ็ทดีกว่าพ่อเอ็มไป หนีแล้วอุ้ย ผักอ่ะพ่อเอ็มจัดการหน่อยเร็ว พ่อเอ็มเขาผลักแม่อูอะ
นิสัยไม่ดีเลย
ทำไงดี
เอามานี่
ทำไงดี
หยิก
ออมเล็ตแม่อูเห็นว่าออมเล็ตแกล้งน้องเฌอเบ็ทนะ หยิกน้องทำไมไม่เอาเฌอเบ็ท
แต่เราบอกว่าไม่เจ็บไงรู้ก็เลย
ไม่ได้ ไปกลับบ้านกันดีกว่าแม่
โอน
ไม่มีแม่อูไม่มีตังค์แล้ว เฌอเบ็ทอดกินเคฟแล้วแม่อู ซื้อของหมดแล้วอ่ะ
ออมเล็ตได้เค้กอย่างเดียว
โอเคนะบ๊ายบายค่ะ